ค่ะทีนี้มาดูเรื่องของการเงินกันบ้างค่ะอาจารย์คะการเงินของคนราศีมังกรเนี่ยนะคะเป็นดาวพระราหูใช่ไหมคะอาจารย์
ครับ
ตอนนี้ดาวพระราหูเนี่ยค่ะก็ยังอยู่ที่ราศีกุมค่ะอาจารย์เป็นยังไงบ้างคะ
ก่อนไปการเงินอาจารย์ผมมีบางอย่างที่จะบอกคนราศีมังกรครับ
อ่า ค่ะค่ะ
วันที่17มกราคม
ค่ะ
จริงๆแล้วต้องเริ่มตั้งแต่วันที่13มกราคมก่อน
ค่ะ
เริ่ม13มกราคมเนี่ย คนราศีมังกรเนี่ยจะมีโอกาสได้งานฟุก
อ๋อค่ะ
ๆนะครับได้งานฟุกๆงานเนี่ยที่เข้ามาเนี่ยดับเครื่องชนเข้ามาเลย
อืม อืม
นะครับแปลว่ามันมาแบบ ปัจจุบันทันด่วนมาก
ค่ะ
แล้วเป็นงานที่เข้ามาโดยที่เราเองก็ยังไม่รู้เลยว่าจะทำยังไง
ค่ะ
นะครับ
อืมค่ะอาจารย์
โดยมี ผู้หญิงสูงศักดิ์หรือผู้ชายสูงส่งเนี่ยเอางานนี้เข้ามาให้
อ๋อ
นะผมก็จะบอกว่ารับไว้ก่อน
ดีไหมคะอาจารย์งานนี้
ต
มาในทิศทาง้ที่ดี
องถือว่าดี
ดี
ต้องถือว่าดี
ค่ะ
นะครับต้องถือว่าดี
ค่ะ
แล้วก็ อาจจะทำให้เราเนี่ย พลิกผันอะไรได้หลายอย่าง
อ๋อ
นะครับพอวันที่16นะฮะ
ค่ะ
วันที่14ดาวอาทิตย์เนี่ยดาวเจ้าเรือนมรณะของคนราศีมังกร
ค่ะ
จะเข้ามาร่วมนะครับนั่นหมายความว่า
ค่ะ
เราจะเริ่มหาทางแก้มันได้แล้ว
อ๋อค่ะ
ไอตอนที่เข้ามาวันที่13เนี่ยเรายังคิดไม่ออกเลยนะว่า งานนี้จะทำเป็นยังไง
ค่ะ
นะครับแต่พอวันที่14เนี่ย นะครับ มันจะแก้ได้แต่ว่าอย่าทำตัวเด็ด